ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่ 19 มกราคม 67 ลาวพัฒนาออก 419 528 ส่วนเลขล่างก็ออก 95 นะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาของพ่อแต้มก็ เขาตะเลขวิ่งนะครับ ครับจับคู่บทถึงเนาะพี่น้องเนาะ24 25 26 ออก 28ครับพ่อแต้มก็เด่นที่ 2ก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งสูตรนำกันครับพี่น้อง ครับพ่อแต้มคำนวณไว้แล้ว งวดที่ผ่านมันได้2กับ7บ่ครับ2กับ7ก็มา2งวดนี้มันได้9กับ4แล้วครับเด้อสายวิ่งสายรูดเบิ่งไว้9กับ4พ่อแต้มจะเอานี่ล่ะ9กับ4นี่ล่ะไปเป็นตัวเลขนั่น ครับส่วนสูตรนี้ ก็เขาคือกันแต่ว่ามันไปบนไปล่างนะพี่น้อง มันได้4กับ5มันก็ไปล่างหาเนาะครับเนาะ จับคู่มันก็บ่เข้ากันพี่น้องมันไปคนละอย่างกัน แต่ว่าก็ถือว่าเดินดีทั้งสองสูตรก็หลุดกันหน่อยนะครับ วันนี้มันได้5กับ6นะครับเด้อนี่สูตรนี้ ครับ ไปเบิ่งสูตรใหญ่นะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อเขียนไว้นะครับสายวิ่งสายหลุด ครับพ่อแต้มพาไปเบิ่งสูตรใหญ่บัดนี้ ครับ ก็มี FC หลายคนเพิ่นจับเอาในนี่ก็ถือกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับสูตรนี้มันได้7 7 8 9แม่นบ่ครับ7 8 9 9ก็มานะครับเนาะ ออกมาทั้ง9ทั้ง8ตัวพี่น้อง8ก็มา9ก็มา ส่วนนี้4 5 6ก็มา5 2 3 4นี่ก็มา2 1 2 3มา2นี่ก็1 2 3ก็มา2 7 8 9มาทั้งสองตัวนี้ ครับ เอา FC ต้องพิจารณามึงดูบานซอยพอเตรียมเนาะ ตามเบิ้งนี่มันก็จะมี2กับ3ส้นกันอยู่ที่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแต้มสิเอา4เอาสูตรเลขวิ่งตัวนั้นละ4กับ9มาจับคู่นะครับ พอ4ก็มี4 5 6อันนี้8 9 0นี่7 8 9อันนี้2 3 4 4กับ9นี่ส้นกันนะครับ มันมาน้ำนะครับงวดนี้ เอารถนะพี่น้อง จับบ่ได้พี่น้องเด้อกันมักตัวใดก็ได้ อันนี้ก็เขา28นี่พี่น้องเอาตัวนี้มาจับตัวนี้กับ28บ่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่22มกราคมมค บนล่างวิ่งลูดนะครับ แต้ม4กับ9นะครับ แต่ว่างวดนี้พ่อแต้มบ่เน้นนะครับเด้อเพราะว่า4กับมาซ้ำกันกับ9อย่างละ2สูตร นะครับบัดนี้4เนี่ยจะมี4หยัง นะครับ47 48นะครับ40นะครับ ขาเก้านะครับ9 92 93 9กับ4ก็บ่เคยมานำกัน
ย่างนั่งลงไปไหม อันนี้แล้วมาเก็บไปอยู่เก็บออก
91นะครับ
ออกมันหนาอยู่
6หางซ้ำนี่พี่น้อง
แกะ งามนี่ใส่กระถางเลย สองกระถางเต็ม อันนี้อยู่ไหน นี่หนังอันนั้นมัน ว่าบ่หลายบ่ได้ยังบอกให้เก็บมาให้คันตัวนี้
เป่านะครับถ้าเป่าแล้วกันไว้พี่น้อง
ว่ามันบ่มีหรอก บ่มาเก็บตัวนี้
4499นะครับ เอาพอแต้มบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่า4กับมาส้นกัน2สูตร9กับมาส้นกัน2สูตร นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะเน้นให้จักตัวสองตัวนะครับ เพราะว่าในสูตรนี้มันกระดิส้นกัน 92 93ครับ พอ2กับ3 92สิหลายกว่า นะครับ ก็คิดว่าเอาสองหางนี่แหละพี่น้องบ่ต้องเอาหลายเลยเถอะ นะครับเนาะ ครับเอาถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็สิได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม